สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้เรามาที่ร้านมงคลทิพย์ ข้าวปุ้นซาวนะคะ อยู่ถนนเส้นอุดร สกลนะคะ กิโลเมตรที่ สี่สิบแปด นะคะถ้ามาจากอุดรเราเนาะ กิโลเมตรที่ สี่สิบแปด เสียงรถอาจจะรบกวนสักหน่อยนะคะ เนี่ยเขาจะขาย ข้าวปุ้นซาวนะคะ มีทั้งไอศครีมด้วยนะคะ น้ำอ้อยคั้นด้วยทีนี้เรามาทางในเนาะ ทางในร้านเขาว่าเขาทำอะไรบ้างนะเขาขายอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ไปดูข้าวปุ้นซาวเลยนะคะข้าวปุ้นซาวร้านเขาน่านั่งนะเออ น่ารักนะคะ
นี่กำลังเอาเส้น
เดี๋ยวเราไปดูไปดูเขาเขาซาวข้าวปุ้นเนาะหรือข้าวปุ้นซาวโอเค อ่า เราจะมาที่ แม่ค้าแม่ค้าข้าวปุ้นซาวโอเค
เอายัง สวัสดียัง
สวัสดีค่ะ
เออเอาเลยค่ะตามสบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะแม่ตัวเจ้า
นี่คือเราบีบไปแล้วนะครับเราก็จะซาวขึ้นมาซึ่งเป็น
อือฮะ
เส้นข้าวปุ้น
อือฮึ เลยเรียกข้าวปุ้นซาวใช่ไหม
ข้าวปุ้นซาวข้าวปุ้นบีบร้อนๆค่ะ
โอเค ไม่ใช่ซาวยี่สิบนะ
เดี๋ยวเราจะทำการ บีบ
ค่ะ
ไม่ใช่ซาวยี่สิบนะครับซาว
โอเค โอเคอ่าบีบเลยครับอันนี้ทำสดๆเลยค่ะ
ครับ
อร่อยมากๆทำสดๆเลยเส้น
แล้วก็กวนน้ำนิดนึง
สด อร่อยนะฮะ กวนน้ำเพื่อให้น้ำเอ่อให้เส้นเขาเขาลอยเนาะ
ครับ
ไม่ให้เส้นจมโอเคเห็นไหมฮะ อ่า เออเสร็จแล้ว ทีนี้พอได้อย่างนี้จะทำไงต่อนะฮะ
อันอย่างนี้ก็ให้ลูกค้าเรียกค่ะเรียกน้ำค่ะ
อ๋อเลือกน้ำ
เรามีน้ำกะทิน้ำยาป่าแล้วก็น้ำปลาร้าซาวค่ะ
อือฮึ อืมเออเรามาตักให้ดูสักอันนั้นสิคะ อันไหนเป็นน้ำปลาร้าอันไหนเป็นน้ำยาไทยโอเคไม่เป็นไร
เอาโทษนะครับ
น้ำกะทิ
อืม
นี่ซึ่งเป็นน้ำกะทินะ
นะ
เอาตักให้โชว์เลยค่ะน้ำกะทิ
ครับ ซึ่งเราก็จะอุ่นไว้ให้มันร้อน
อือหือ
ตลอดเวลาซึ่งลูกค้ามาก็จะได้ทานร้อน
อืม ถูกสุขอนามัยเหลือเกินนะร้อน ควันฉุยนะผู้ชมเนี่ยควันฉุยเลยนะเนี่ยอืมโอเค
<laughs>
ชุดหนึ่งเท่าไหร่คะ
ชุดละสี่สิบบาทครับ
อ๋อชุดละสี่สิบบาทโอ้อิ่มอิ่ม
ก็จะมี ก็จะมีผักลวกด้วยนะครับ
อ่าฮะ
โดยลวกยัง
นี่นายกำลังจัดผักให้ค่ะ
โอเค อ่า
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
อันนี้คือหนึ่งชุดใช่ไหมฮะ
ครับผมแล้วก็จะมีผัก
แล้วมีผักโอเคเอาผักมาใส่เลย
นี่ก็คือแบบผักตามใจชอบ
อ๋ออันนี้ผักด้วยนี่ใช่ไหมนี่ใช่หรือเปล่า
ครับผม ใช่
แล้วก็มีผักเนี่ยตามใจชอบด้วยโอ้คุ้มสี่สิบบาทคุ้มคุ้มคุ้มนะฮะ
มีลูกค้า ครับผม
มีผักอะไรนะผักชีลาว ถั่วงอกนะฮะกะหล่ำแล้วก็ถั่วฝักยาวโอเคโ
ตัว
แล้วก็อันนี้ลวกค่ะ
อเค อ๋ออันนั้นลวกอันนั้นผักลวกอีกอ่า
ลวกลวกผักคันจอง
ผักกันจองอ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำป่าน้ำ
น้ำป่า
น้ำลาวนะครับ
อืม โอ้กลิ่นหอมน่ะกลืนน้ำลายเลยอ่ะเออน่ากินนะ
อันนี้ผักคันลวกผักที่เอาตามใจชอบค่ะ
อือฮะ โอเค
นี่ค่ะ
อ่าแล้วผักมาใส่อ่าลองผักผักลวกมาใส่สิคะ ใส่ยังไงหรือ เอาใส่ไปข้างๆนี่เส้นนี้ใช่ไหมฮะ
อ่า
โอ้โห ตั้งเป็นถาดอ่ะสี่สิบบาทเอง
คุ้มมาก
โอ้คุ้มคุ้มคุ้ม
ส่วนมากลูกค้าก็จะชอบทานผักนะครับ
อืม
แต่คน
น้ำยาไม่พอในเติมได้ไหมนี่
ได้ครับได้
อ๋อเหรอโอ้ดี
คนรักสุขภาพก็จะทานผักเยอะหน่อย
เหรอครับอือหือ
อีกอีกอันหนึ่งใส่น้ำ
อ่าอันนี้อันนี้เป็นน้ำยาไทยน้ำยา
กับชีคือกันเฮียง
น้ำยาลาวน้ำยาไทยน้ำยาป่าใช่ไหมฮะ
น้ำน้ำปลาน้ำปลาร้า
โอเคมีสามอย่าง
ใส่ปลาร้าอีกอันหนึ่ง
ของไผ่
ไม่เป็นไร ตามนั้นก็ได้ สองอย่างก็พอแล้ว แต่เรามีสามชุด
ปลาร้าก็นี่ไงเอาตักใส่เลย
น้ำปลาร้าเออ น้ำปลาร้า โอเค
น้ำปลาร้าก็ใส่ก็จะปรุงด้วย อัน
พริก
พริกสด
อืม
น้ำ
ให้บ่
อ่าฮะ นี่ หม้อ หม้อน้ำยาเขานะหม้อเบิ่มเลยเนี่ย
อันนั้น แม่ค้าคือเอาน้ำเหล้า
น้ำยาป่า น้ำยาลาว น้ำยา น้ำยาไทยใช่ไหม โอ้หม้อใหญ่ๆมากๆเลยเห็นไหมเนี่ย
นะ นี่เส้นกำลังสุกเลยแม่
อ่า
แล้วก็ตักออกมากันเลยครับตัก
โอเ
นี่
ต้ม
ค
เส้นสดใหม่ๆเลยค่ะ
นี่ที่เส้นสดใหม่ๆนะคะท่านผู้ชมดูสิเนี่ย
ค่ะ
ไม่ต้องกลัว เอ่
เส้นสดใหม่ๆค่ะ
อว่าจะไม่ไม่อร่อยนะทำใหม่ๆ ควันฉุยๆขนาดนี้โอ้จะเอาที่ไหนเนี่ย
แต่เส้นมันจะนิ่มกว่า
นะฮะ ใช่ไหมครับ
อันเพื่อนว่าสิตักไปสุดจอตักโซ่
ที่เรา
อ
ทุกทุกเส้นนะครับ
ซื่อ
ืม
เส้นเราก็จะยาว
โอเค
ๆ
เส้นเหนียวนุ่ม
อ่า โอเคครับ
มันจะนุ่มกว่ากว่า
อ๋อใช่ไหม
ที่เขาหมักไว้ข้ามคืนนะครับ
อือฮึอือฮึ เนี่ยซาวน้ำเนี่ยเส้นสดๆเลยเห็นไหม
เส้นสดค่ะเส้นสด
อ๋อเนี่ยแม่ค้าดูได้แม่ค้าพ่อค้านะคะเนี่ยที่เอ่อมงคลทิพย์ข้าวปุ้นซาวนะคะ
ไม่มีบ่เอา เรื่องใส่เดียวเลย
เอาโจ้บมาจ้ะ
เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ห้า เก้า สี่ สาม แปด แปด นะคะ เพราะนั้นใครสนใจ เอ่อ
มาที่นี่ได้ทานไอศครีมด้วยนะคะน้ำอ้อยสด
ใครเดินทางมา เออมี มีไอศครีมน้อยเถอะเดี๋ยวเราไปถ่ายอีกอันหนึ่งนะ
หรือยังอ่ะ
ตอนนี้เราเอาขนมจีนก่อนขนมข้าวปุ้นก่อน
ก็บ่บานจู
ขนมจีน ภาษากลางขนมจีนเนาะ ภาษาอีสานแล้วเขาก็ปุ้นนะคะข้าวปุ้นซาวน้ำเนี่ยอยู่ติดถนนใหญ่อุดรสกลนะคะ กิโลเมตรที่ สี่สิบแปด บรรยากาศร่มรื่นน่า มารับประทานมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
น้ำปลาร้าแล้วก็จะเสิร์ฟใส่ถ้วยนะ
อ๋อใช่ไหมฮะ โอเค โอ้ยน่าอร่อย น่าอร่อยท่านผู้ชมมาเลยนะคะ
แล้วก็จะไปปรุงใส่กับพริกน้ำส้มแล้วก็พริกป่นน้ำตาล
อืมโอเค อ่าที่โต๊ะนั่นใช่ไหม
ที่โต๊ะเลยครับ
ครับ ขอบคุณครับ
นั่นนี่ก็เอาน้ำน้ำกะทิบ่
น้ำใส่คือกันแล้วคุณน้า